เอาแลมโบครับ
แม่มาแก้มไปดู แล้วพี่น้องด้วย
ใครรู้กูเรียก
ไหนใครมีตั้งใจเองใจใครมีครูเลี้ยง
เอาอย่างนี้ใจ
ตามที่น้องจ่ายเอง
ไม่มีใจเอง
จ่ายเองจ่ายเอง
เอาเลยเอาเลย
ครับเอา ตับติดยิ้ม
ครับผมตอนนี้หมูเฮาก็เดินทางออกจาก โรงเรียนบ้านบงบุญนาคมาได้ระยะหนึ่งครับส่วนกับรถไอติมพอดีนะฮะ ละออนอยากกินไอติมก็เลย เอิ้นให้เพิ่นจอดนะฮะ ก็
เดี๋ยวก่อน
กินไอติมกันสักหน่อยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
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 อันเท่าไหร่
ยาย
นี่เอาอย่าง10 บาทนี่ไหม
อันนี้ 25 บาท
นี่เอาอย่างอ้ายนี่ไหม
ก็อันนี้ปฏิ
ไม่เอา10 บาทคนละโอ้ก็อย่างอ้ายไงอะไร10
นี่ฮะ
บาท
เด็กๆคนไหนมีตังอยากจะซื้อเองก็ได้นะฮะใครบ่มีตังเดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะฮะ
นี้แล้วกัน
เอาอย่างนี้สาม
ต้องเอาอันสีฟ้าไม่หนูเอา
อันนี้ห้าช็อกโกแลตห้าเนาะ
นี่
เออ
อันนี้
อ้าวเอาแลมโบนี่แลมโบนี่ของ
แต้มอันตราย
เอาอันนี้
ไผ่ ครับอ้าว
ไปเลย
เอาอีก
เอาไหน
เอาช็อกลาวาเดี๋ยว
ระวังรถตั้งหลังด้วยเด้อ
แต้มเอาไหน กินให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเท อันนี้ ไหน
ระวังรถตั้งหลังเด้อ
กันนี่ไงมันไม่มีนี่ไงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขยะ
ระวังรถด้วยอย่าทิ้งขยะเดี๋ยวนะรอรถไปก่อนเดี๋ยวก่อยเก็บ
กัน
ระวังรถนะ
ป้าพี่ป้องออกไป ไม่หยังตกออกขยะ
รถชนจู
ไข่ทิ้งก็ไปเก็บเลย
ผมไม่ได้ติ้งแต่ผม
เก็บเลยอันนี้ก็เก็บเดี๋ยวใส่หน้าซ่ารถเดี๋ยวไปใส่ขยะ
กัน ลองรถลูก
อันนี้ครูฝากเก็บนี่ตัวแล้วเดี๋ยวไปใส่ถังขยะครับ
นี่ไง
โอเค
นี่ไงลูก
กินให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวก่อยปั่นรถทิพย์กินไปปั่นไปอันตราย เสาะห่มไม่อยู่เด้อ โอเคครับเดี๋ยวผมให้เด็กๆกินไอติมกัน
บักคันนี้ ไปกินให้เรียบร้อยก่อนค่อยปั่นจักรยาน
โอเคอันเดี๋ยวเราปิดคลิปตอนนี้เลยเราต้องไปปิดตีแปลงพักละ กินให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อน
แม่ใจนุ่น
นั่งห่มไม่รอครูเด้อ เดี๋ยวเขาจะได้ปิดคลิปกันตอนนี้เลยครับตอนแรกผมตั้งใจว่าจะป้าละออนไป ปิดคลิปกันตีปิดทริปเขา ตีแปลงพักนะ
เย้ไปผัดไปผัด
มาไปละเฮานั่งกินกันตอนนี้ปิดคลิปกันตอนนี้เลย
กินที่นี่เลยย่างนี่เลย แต้มถามตาเอาติมไหม
จะได้ครับ
เอาไหม
ตะกี้อันมันจ่ายไปแล้วดิกะ
ฮะ
เหลือกี่อันนั่น
เหลือกี่อัน
ที่บ่ได้จ่ายเหลือกี่อัน
มาได้นับไปครับ
บ่ผมบ่ได้นับ
แล้วไม่ให้ผมปัดกลับ
แปดอันหมดกัน
หมดนี่มี8อันแล้วครับได้ ใครที่จ่ายตังค์แล้วยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นสามพี่น้อง
1 2 3 4 5 6 6อันเนาะ เพราะฉะนั้นครูจ่าย2เนาะ คุณยายโอเค เหลือ2อันนะครับ โอ้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้น่าฮักมากเลยนี่แสดงว่าแต่ละคนนี่อยากช่วยครูหมดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยว เอามาปิดทริปกันน้อยนะฮะ
นั่ง
โอเค
ตรงไอติมลูก
ระวังรถ จอดบังรถให้สักน้อยนะครับเนาะ นี่จะได้เป็นสัญลักษณ์ เอามาสัมภาษณ์กันน้อยกัน โอ้โหอร่อยก็ไอติมอร่อยก็ โหก็ว่าไอติมนี่ยี่ห้อยัง
ไนกี้
ไอติมยี่ห้อยังอ๋อ
ไอติมบัว
โฆษณาหมดนี่น้อย <laughs> กินอย่างเดียวเนี่ยหมอโหกินยี่ห้ออย่างเนาะ เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์ความรู้สึกสำหรับทริปนี้หน่อยว่าเรามีความรู้สึกจะได้ครับ การมาทัวร์ที่โรงเรียนบ้านดงบุญนาคเริ่มจาก ถามก่อนครับรู้สึกจะได้ฟังครับวันนี้
ก็ได้ก็ดีก็ได้
วันนี้เนาะ ถ้าโรงเรียนตีไก่ก็นี่ไปได้มั้ยก็ได้เนาะโอเค มีนเป็นไงบ้างวันนี้หมดเหรอ
หมวนครับแล้วก็ไกลครับ
ไก่
ไกลแล้วมากันได้แฟนกันนะ
ฮะ
ต้นปีเตะนะใครครับ
เจ็บก็ล่ะ
เจ็บครับ
ได้เตะบนพองก็
เนี่ย
โอเค
ถามหาเบอร์โทรเป็นเหรอ
นี่นะ
เนี่ยไอ้คนเนี่ยบ่ธรรมดา
นี่ อันนี้ไม่ได้มาเตะบอลอย่างเดียวนี่มีหวังผลนี่
แม่หญิงบอกเสื้อไอ้เสื้อเขียวชื่ออะไรอยู่ไหน
นี่
อันนี้คนนึง
เขียวนี่ก็เขียวนี่ก็ยาย
เขียวนี่กับไอ้คนนี่
นี่
ใครนะ
โอ้ไข่ม่วงมาตาขอ มาขอแฟนผมครับ
แหละ
ถามใครนะที่ขอเฟซนะ
แต่คิงเป็นโกอยู่แล้วเขา
หาชอบโกเสื้อสีฟ้าน่ะ
นี่เนี่ยเสน่ห์แรงนะโกเขาหรอ
นะ
มีคนใหญ่
โอ้มีคนมาขอเฟซผมตัว
แหละ แล้วฮือไปก่อน จะไปฮื้อใครนะเฟซนะถ้าฮื้อแล้วเขาจะเล่นบัดได้เล่นเหมือนมีเฟซเล่นเลยนะ
อ้าว
เข้าใจเหรอ
คนละเฟซ คนละ
เอาละก็เขาขอเฟซเขาก็อดเล่นนะกะ
โอ้หมายถึงให้จืมได้
มุกครูนี่ครับดันเป็นไงไอคิวมาเนาะ
หมดครับ
ยิงเข้ากี่ประตู
สอง
2โอ้โหประทับใจยังพ้อง
ไอ้สอง
เกินไปแล้ว
ฮะ
พอแล้วเดี๋ยวไปกินบ้าน
ยิงเข้าครับ
งั้นพอแล้ว
ยิงเข้าเนี่ยสุดยอดแล้วเนาะ เป็นได้จอมพลัง
สนุกครับ
สนุกนะ วันนี้ทีมเขาเป็นได้พ่อง
ดีใจปฏิ
เจอครับรุ่นใหญ่เนาะ
อีหนึ่ง
แต่ก็สู้ได้อยู่
ชนะ 4-0 เฉย มินจะ
เขาหน้ามาคุ้มก็
มา
โอเค แน็กเป็นได้พ่องได้กี่เบอร์
ได้หมด
มทำ
ได้ดีก็ได้เหรอ มาได้สักเบอร์ครับ
ได้สักเบอร์
ดีกระดักกระเด้า
บ่ได้สักเบอร์แต่ฮื้อไปกี่เบอร์ เบอร์บอกแล้วบ่ได้ฮื้อเบอร์ไข่นะถ้าอันเดียวเขาจะบ่มีเบอร์โทรศัพท์ใจนะ <laughs> อาตินวันนี้เซฟสุดยอดเขาจับมือหน่อยเด้อโอ้โห
เหนียวหาตายแล้ว
คือนอกจากเซฟได้ด้วยตนเองแล้วก็ยังเล่นของนะยิงซิ่วไปซิ่วมาเหมือนกันนะจนเสาจนคัน
ตีนมีของขัง
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
กินเร็วๆเข้า
แต่คนนี้นี่ครูจำชื่อมาได้สักเดียว
พิมพ์
ฮะ
พิมพ์ครับ
พิมพ์อย่างเหรอ
พิมพ์
พิมพ์ โอเคพิมพ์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 
ดี
มวนก็
เต้นเร็ว
โอเค เดี๋ยวเขาหน้ามาผมก่อนนี่
มาอยู่
มานะ
มาอยู่แดงวันนี้มา
ด้านหลังน้องแต้มเปลี่ยนจะได้พ่อง
สนุก
สนุก สู้กับพระใจเขาได้สบายมาก สุดยอดเลยโอ้นี่คือ
วอไปแล้ว
ฟอร์มสุดยอดเลยนะ เป็นไงบ้างผู้กัน
สนุกครับ
สนุก
สนุก
ขอบคุณมากสำหรับ100 บาทที่อดค่าขนมแคะกระปุกมาให้ครูนะ คนนี้เองเสียงปรบมือ ผู้กันหน่อย นี่โอ้โห และสุดท้าย
เปเปอร์
เปเปอร์เป็นได้มวนก็ เตะไปกี่ลูก
ไม่ได้เตะ
ได้เตะอยู่แหละ ได้เชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ โอเคขอบคุณคุณ
เปเปอร์ยังไม่
ยายครับผม
ครับไม่เป็นไร
ขอบคุณตาด้วยนะครับผมนี่มาดูแลเด็กๆโอ้
เปเปอร์ไม่ได้เสื้อเลยยังไม่ได้เสื้อเลย
เดี๋ยวเรา bye bye ท่านผู้ชมก่อนแล้วก็ bye bye สมาชิกเดี๋ยว วันอังคารกับพฤหัสซ้อมตามปกติแต่วันเสาร์หน้า
ไปเอล
ครูงด1เสาร์นะครับ ครูมีภารกิจไปเชียงราย
เสายิงเสาสอง
โอเคนะ
ครับ
โอเค สำหรับ คลิปนี้
ไม่ได้เสื้อเลย
ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วอย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกับเด็กๆด้วยนะฮะกับภารกิจ 18 โรงเรียนในอำเภอแม่ใจ 18 สนาม แล้ว เราจะพบกันอีกสนามไหนนั้น รู้เปล่าว่าสนามอะไร
บ้านเรา
ยังไม่รู้ยังไม่บอก อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายเร็ว
บายบาย
ไปกินไอติมหมดพอดีแยกย้าย
บายบาย เปเปอร์ยังไม่ได้
ระวังรถระวังรถ ระวังรถก่อนเด้อทางข้ามเตีย
ค่อยไปกันนะไม่ต้องรีบ